อรุณสวัสดิ์ครับผมท่านผู้ชมครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับ คลิปนี้จะถูกอัปโหลดในเช้าวันที่ ยี่สิบ นะครับ เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบ นะครับ วันศุกร์นี้ ก็อย่าลืมไปเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทยพบกับกัมพูชานะครับ อาเซียนครับนัดสุดท้ายของรอบ qualify แล้วครับทีมชาติไทยเราเข้ารอบรองแล้วนะฮะ ก็ตื่นตาตื่นใจกับ ชนะสิงคโปร์มา สองประตูต่อสี่ ที่คันลังสเตเดียมนะครับ ที่ประเทศสิงคโปร์ โอ้โห สุดยอดสุดมัน หัวใจจะวาย <laughs> สุดท้ายก็กลับมาได้ สี่ ประตูต่อสอง สุดๆครับ สุดๆ มันสุดๆ ก็ขอชื่นชมทั้งสิงคโปร์แล้วก็ทีมชาติไทยครับ เนี่ยแหละครับคือฟุตบอล เสน่ห์มันจะอยู่ตรงนี้แหละครับ เสน่ห์อยู่ตรงนี้จริงๆเลยครับ อ่ะ ขอเข้าเรื่องราวคลิปหลักก่อน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ พอนัดนี้เสร็จนัดที่ สิบเจ็ด นะครับ นัดนี้นัดสุดสัปดาห์ นัดที่ สิบเจ็ด เสร็จก็จะเข้า Boxing Day สู่ Boxing Day ยาวไปถึงวันที่ ห้า ห้า มกราคมนะครับ ก่อนเข้า Boxing Day เนี่ย นัดที่ สิบเจ็ด ทีม โปรแกรม ก็จะออกมาเตะสองวัน เตะสองวันนะครับ ก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตารางกันก่อนนะครับ แล้วเข้าไปดูโปรแกรมการแข่งขันนะครับ ตารางคะแนนนะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลนะ นำเป็นจ่าฝูงก็จริงครับ แต่ว่าโดนหายใจลดต้นคอแล้วฮะ ลิเวอร์พูลในแข่ง สิบห้า ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นะครับ มีอยู่ สามสิบหก แต้ม ตามด้วยเชลซีนะครับ สิงห์ สำอางของแอดมิน แล้วก็ The Blue ครับ The Blue ฉายาใหม่ๆเรียก The Blue กันหมดแล้วมั้ง แข่ง สิบหก ชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ สอง มี สามสิบสี่ แต้ม ตามด้วยปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ แข่ง สิบหก ชนะ แปด เสมอ หก แพ้ สอง มีอยู่ สามสิบ แต้มนะครับ ก็โอ้โห อาร์เซนอลเนี่ยมาออกอ่าวทะเลเมื่อตอนเนี่ยอะไรฮะ นัดที่ นัดที่ สิบห้า นัดที่ สิบสี่ สิบห้า เนี่ยไปเสมอรวดนะครับ ก็ทำให้การลดช่องว่างในการไล่ล่าแชมป์ของอาร์เตต้ากับอาร์เซนอลเนี่ย ก็ดู ประสิทธิภาพลดลงทันทีเลย ห่างจากลิเวอร์พูลอยู่ หก แต้ม ห่างจากเชลซี สี่ แต้มนะฮะ อันดับที่สี่ เหมือนเหมือนจะแรงมานะครับ จะแรงมานะครับ Nottingham Forest นะครับ แข่ง สิบหก ชนะ แปด เสมอ สี่ แพ้ สี่ มีอยู่ ยี่สิบแปด แต้มโดยที่อันดับหัวตาราง หนึ่งถึงสาม เนี่ย ต้องมองหันหันข้างไปหาเลยว่าเงี้ย ต้องมองหันข้างไปหา เฮ้ย มึงเป็นใครวะเงี้ย อ้าว Nottingham Forest มาได้ไงวะเงี้ย ก็ห่างจาก อาร์เซนอลแค่สองแต้มเนี่ยเอาดีไม่ดีนะครับหากอาร์เซนอลจับพลัดจับผลู ไปแพ้นัดต่อไปนอตติงแฮมฟอเรสต์เก็บชัยชนะได้อาแซงเลยนะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเออ อันดับที่ห้านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่งสิบหกชนะแปดเสมอสามแพ้ห้ามีอยู่ยี่สิบเจ็ดแต้มเนี่ยแอดมินเชื่อว่าน่าจะกลับมาได้นะครับน่าจะกลับมาอยู่ top three ได้ ก็ต้องรอต่อไปไม่รู้ว่า เป๊ปกาวิโอล่ากำลังมองหาอะไรอยู่อะไรประมาณนี้ครับไม่รู้ว่ามองอะไรอยู่มองหาอะไรอยู่คิดอะไรอยู่ ก็ยัง สุดท้ายแอดมินเชื่อว่า สมาธิของนักเตะ ไม่นิ่งไม่นิ่งพอโดยเฉพาะแผงหลังและแผงกองกลางนะครับเอากองกลางไม่แม่น ไม่ไม่ตัดบอลแบบ แจ่มๆอะไรประมาณนี้มันก็จะทะลุถึงหลังหลังก็มึนๆอยู่กับอาการแบบเซถลาอยู่ก็เลยเสียประตูเลยโดยเฉพาะนัดล่าสุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดาร์บี้แมตช์จะชนะอยู่แล้วเชียว อันดับที่หกนะครับบอร์นมัธ แข่งสิบหกชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ห้ามีอยู่ยี่สิบห้าแต้มนะครับเท่ากับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับ แข่งสิบหกชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ห้านะครับยี่สิบห้าแต้มเช่นกันต่างกันอยู่ที่ ประตูได้เสียนั่นแหละฮะแอสตันวิลล่าตามอยู่สี่ลูก อันดับที่แปดนะครับฟูลแลมนะครับ ทำเซอร์ไพรส์เสมอ ลิเวอร์พูลมาสามประตูต่อสามแบบสุดมันนะครับก็คือลิเวอร์พูลต่อให้สิบคนตั้งแต่นาทีที่สิบเจ็ดโรเบอร์สันโดนไล่ออกนะครับ ก็เก็บได้มาละยี่สิบสี่แต้มแข่งสิบหกชนะหกเสมอหกแพ้สี่มีอยู่ยี่สิบสี่แต้มนะครับเท่ากับไบรตันนะครับ ไบรตันนี่ไปออกอ่าวออกทะเลแพ้นอตติงไอ้คริสตัลพาเลสมานะครับหนึ่งประตูต่อสามคาบ้านนะครับทำให้สี่นัดสี่นัด ล่าสุดเนี่ย เก็บได้แค่สองแต้มนะครับก็ร่วงลงมาอยู่อันดับที่เก้านะครับแข่งสิบหกชนะหกเสมอหกแพ้สี่มียี่สิบสี่แต้มนะครับ ตามด้วยสเปอร์ที่ถล่มเซาท์แฮมป์ตันมาในนัดล่าสุดห้าประตูต่อศูนย์ที่ เซนต์แมรี่ก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบนะครับแข่งสิบหกชนะเจ็ดเสมอสองแพ้เจ็ดมีอยู่ยี่สิบสามแต้ม เท่ากับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยล่าสุดเนี่ย ก็ ก็ทรงๆอยู่ครับทรงๆอยู่นะครับเนี่ยแพ้เชลซีมา หนึ่งประตูต่อสองนะครับ แข่งสิบหกชนะเจ็ดเสมอสองแพ้เจ็ดนะครับมีอยู่ยี่สิบสามแต้มนะครับแต่แอดมินเชื่อว่า เนี่ยคือบอลเบรนท์ฟอร์ด จริงๆก็อยู่ประมาณนี้แหละไม่ไม่ไม่ไปไหนหรอกก็ อาจจะมีเซอร์ไพรส์อยู่หัวตารางไอ้ top สิบบ้างอะไรประมาณนี้ครึ่งตารางบนอะไรมาบ้างนะฮะ แต่นี่คือบอลเบรนท์ฟอร์ดจริงๆของโทมัสแฟรงค์ประมาณนี้แหละ อันดับที่สิบสองนิวคาสเซิลนะครับหวังว่าจะมานะครับแข่งสิบหกชนะหก เสมอห้าแพ้ห้านะครับมีอยู่ยี่สิบสามแต้มนะครับห้านัดล่าสุดนี่เนี่ยแหละก็ฉันเพิ่งชนะมานี่แหละ อันดับที่ สิบสาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆของปีศาจแดงนะครับ แอดมินแอบเอาใจช่วยนะครับ ก็ช่วยได้จริงๆอะไรเงี้ยเนี่ยในส่วนตัวนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่านู่นนี่นั่นก็คือ ในความเป็นจริงแอดมินอยากให้ให้ตัดแต้มแมนซีลงไปก็ทำได้จริงๆนะครับ แข่ง สิบหก ชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ หก มีอยู่ ยี่สิบสอง แต้มนะครับ เนี่ยถือว่าเป็นผลงานของรูเบน อโมริมที่สวยงามตั้งแต่เข้ามาคุมทีมเลยครับ หวังว่าโมเมนตัม นี้จะกลับมานะครับ แล้วก็ หวังว่ารูเบน อโมริมจะคำทางมาได้ถูกว่าเออต้องใช้แผนนี้แหละหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ อยู่เฉยๆแกก็ drop กานาโชแล้วก็มาคาแรชฟอร์ดไปเฉยๆเลยครับ แล้วมันก็ทำให้ทีมดีขึ้นจริงๆนะครับ อันดับที่ สิบสี่ เวสต์แฮมนะครับ แข่ง สิบหก ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด มีอยู่ สิบเก้า แต้มนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเวสต์แฮม ลุ้นเอาแค่ว่าอยู่ ตารางบนก็แล้วกัน สิบ ตารางบนก็แล้วกันลุ้นเอาแค่นี้ ก็ยังเป็นห่วงอันโตนิโอนะครับ เหมือนข่าวว่าเออต้องวางแผน drop เออแขวนสตาร์ทไป แน่ๆแล้วเพราะว่า ขาทั้งสองข้างเนี่ย มีมีผลต่อเขาเรียกว่าอะไรเกิดอุบัติเหตุมานะครับรถคว่ำอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันดับที่ สิบห้า นะครับคริสตัลพาเลสนะครับแข่ง สิบหก ชนะ สาม เสมอ เจ็ด แพ้ หก นะครับมีอยู่ สิบหก แต้มนะครับ ล่าสุดก็ชนะไบรตัน มาได้นะครับอย่างสวยงามเลยครับที่ เอเม็กซ์ สเตเดียมนะครับโอ้เก็บ สาม แต้มได้อย่างสวยงาม อันดับที่ สิบหก คือเอเวอร์ตันนะครับ อ่านี่เปิดกูดิสันพาร์ค เสมออาร์เซนอลเฉยเลยครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ทำให้ แต้มมา สิบห้า แต้มนะครับแข่ง สิบห้า ค่าเฉลี่ยนี่คือ แมตช์ละ หนึ่ง แต้มนะครับต้องได้อ่าเอเวอร์ตันแข่ง สิบห้า ชนะ สาม เสมอ หก แพ้ หก นะครับ มี สิบห้า แต้มตามด้วยเลสเตอร์นะครับ แข่ง สิบหก ชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ แปด มีอยู่ สิบสี่ แต้มนะครับยังทรงอยู่ครับยัง ยังไม่ปังนะครับอ่าก็หวังว่าลุสวันนิตลอยจะกลับมานะครับจะทำทีมเลสเตอร์กลับมานะครับ อันดับที่ สิบแปด อิสวิตนะครับม้าขาวแข่ง สิบหก ชนะ สอง เสมอ หก แพ้ แปด มีอยู่ สิบสอง แต้มนะครับอยู่โซนตกชั้นอยู่ ตามด้วยวูฟนะครับ เก้า แต้มนะครับแหมกับเซาท์แฮมป์ตันไม่ฟื้นเลยครับวูฟกับเซาท์แฮมป์ตัน ดูยังไงก็ ก็ยัง ยังอยู่ในเทอมนี้แหละ คืนนี้ คลิปนี้ สิบแปด นะครับแอดมินทำคลิปนี้ สิบแปด เดี๋ยวเรารู้ว่าเซาท์แฮมป์ตันกับลิเวอร์พูล ขณะขณะนี้แอดมินอัพโหลดลงไปน่าจะรู้แล้วว่าเซาท์แฮมป์ตันเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบคาราบาวครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวติดตามโปรแกรมนะครับในสไลด์ที่สองตามมาครับตามมาว่าใครจะเจอใครนะครับในนัดที่สิบเจ็ดนะครับก่อน Boxing Day อ่ะตามมาครับ โปรแกรมการแข่งขันนัดที่ สิบเจ็ด นะครับ ก็เริ่มต้นด้วยวิลล่าพาร์คนะครับแอสตันวิลล่าทีมอันดับ เจ็ด ของตารางนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมอันดับ ห้า ของตาราง อ๋อจะแพ้อีกไหมไม่แน่ใจนะนี่ไปเยือนแอสตันวิลล่าเนี่ยว่า ถือว่าไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายไม่ยากนะครับ ก็ จะแพ้อีกไหมก็ แมนซีไม่ได้กล่าวไว้นะครับแอดมินกล่าวไว้เอง <laughs> ก็หวังว่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับ ไปที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับเวสต์แฮมทีมอันดับที่สิบสี่นะครับต้อนรับการไปเยือนของไบรตันทีมอันดับที่สิบในอันดับที่เก้านะครับ ไบรตันเนี่ยเพิ่งแพ้มานะครับแพ้ตอนนิวคาสเซิลมาหนึ่งประตูต่อสามคาบ้านเนี่ยมันมาเยือนลอนดอนสเตเดียมเนี่ยเวสต์แฮมเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเวสต์แฮมเนี่ยบทจะดีนี่ดีดีเลิศประเสริฐศรีเลยนะครับยี่สิบสองนาฬิกาวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ คู่ที่สามนะครับไปที่พอร์ตแมนโรดสเตเดียมนะครับอิปสวิชทีมอันดับที่สิบแปดนะครับในโซนตกชั้นอยู่ ต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับอันดับที่สิบสองนะครับ ไม่แน่ใจว่า อิปสวิชเนี่ยจะฟื้นหรือเปล่านะครับต้อนรับของแข็งนิวคาสเซิลนะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ไปที่ Gtech Community Stadium นะครับเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับที่สิบเอ็ดของตารางนะครับต้อนรับการมาเยือนของ Nottingham Forest ทีมอันดับสี่ของตารางเนี่ยแอดแอดมินเดาว่าเนี่ย Forest แพ้นัดนี้เชื่อเหอะอ่ายังเชื่อมือในในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดอยู่ คู่ต่อไปนะครับอ่าไปวันอาทิตย์ละเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เซนต์เฮิร์บพาร์คสเตเดียมคริสตัลพาเลสนะครับทีมอันดับที่สิบห้าของตารางนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับทีมอันดับสามของตารางนะครับ อาร์เซนอลจะไล่จี้ หัวตารางได้ไหมคริสตัลพาเลสเป็นผู้ให้คำตอบนะครับแล้วคริสตัลพาเลสเนี่ยชอบเหลือเกินนะครับทีมหัวตารางเนี่ยชอบมากเลย อ่ะดูว่าคริสตัลพาเลสเนี่ย จะเก็บสามแต้มได้ไหมจะเก็บแต้มได้ไหมนะเที่ยงคืนครึ่งขึ้นต่อวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์นะครับยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเวลาปกติแล้วครับไปที่กูดิสันพาร์คนะครับเอฟเวอร์ตันนะครับทีมอันดับที่สิบหกของตาราง ต้อนรับการมาเยือนที่อันดับสองของตารางคือเชลซีโอ้ไม่ง่ายครับเชลซีไม่ง่ายครับ มีข่าวว่าว่าแวมๆนะครับว่า นักเตะมี สุ่มตรวจโดปเป็นผลเป็นบวกก็คือถ้าหากว่า เป็นจริงนะครับถ้าหากว่าเป็นจริงเนี่ยโดน drop ไปสี่ปีนะครับไปหาดูได้เลยครับว่า เป็นใครนะครับในในช่อง เฟซบุ๊ก ต่างๆนานานะครับแอดมินจะจะปกติจะไม่ไม่พูดชื่อนะครับจะพูดในสิ่งที่ดีๆกับชื่อนักเตะอะไรประมาณนี้ก็ขอให้ test มาแล้วเป็นลบนะครับจะได้ดูบอลกันสนุกสนุกต่อนะจะได้ ดูเขาเล่นฟุตบอลว่าอย่างนั้นเหอะ มาดูอีกคู่หนึ่ง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับไปที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่อันดับที่สิบสามของตาราง ต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธทีมอันดับหกของตาราง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย กำลังใจกำลังดีมากเลยครับที่ไปโค่น ซิตี้ลงมาได้หนึ่งประตูต่อสองที่หนึ่งประตูต่อสองที่ อิติฮัดสเตเดียมกำลังใจกำลังฟูเลยครับตอนนี้ ต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันอาทิตย์นะครับคู่ต่อไปนะครับฟูแล่มนะครับทีมอันดับแปดของตารางจะเปิดคาเวนคอตเทจต้อนรับการมาเยือนของ เซาท์แฮมป์ตันนะครับทีมอันดับที่ยี่สิบของตารางอันดับบ๊วยแหละครับไม่น่ายากนะครับฟูแล่มน่าจะเก็บสามแต้มได้ คู่ต่อไปนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเช่นกันนะครับที่ King Power Stadium เลสเตอร์นะครับทีมอันดับที่สิบเจ็ดของตารางนะครับ นำทีมด้วยลุดฟานนิสเตอรอยต้อนรับการมาเยือนของหมาป่านะครับวูฟแฮมตันทีมอันดับที่สิบเก้าของตารางนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับนี่ชิงเอ่อเขาเรียกว่าชิงพื้นที่หนีพื้นที่ตกชั้นอ่ะว่าอย่างนั้นเหอะเลสเตอร์นี่ก็ก็ยังในอยู่ในโซนที่ว่าจะเข้าสู่พื้นที่อันตรายอยู่ดังนั้นต้องการสามแต้มอย่างมาก และวูฟแฮมตันมาเยือนนี่ก็หวังว่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับ ไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับสเปอร์นะครับไก่เดือยทองทีมอันดับสิบของตารางต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงลิเวอร์พูลนะครับทีมอันดับหนึ่งของตารางนะครับขึ้นต่อวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ นาฬิกาหรือ ห้าทุ่มตรงบ้านเรานะครับนะครับผม ใครจะอยู่ใครจะไปนัดนี้มีคำตอบนะครับเข้า Boxing Day แล้วก็ คิดว่าตัวใครตัวเผือกแล้วก็ทีมไหนไม่แกร่งจริงนั้นวูบได้ง่ายๆนะครับ จากฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็จะนำจ่าฝูงยาวๆเลยไหมหรือว่า จะถูกช่วงชิงจ่าฝูงไปยาวๆหรือเปล่า Boxing Day จะมีคำตอบนะครับก่อนอื่นเอานัดที่สิบเจ็ดประจำสัปดาห์นี้ให้ ให้ได้แต้มแบบว่าช่วงชิงความได้เปรียบให้ได้เยอะๆก่อนก็แล้วกันนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ อ๋อยังมีคลิปสไลด์ที่สามนะครับเป็นผลการแข่งขันนัดที่สิบหกนะครับท่านใดสนใจก็เลื่อนเข้าไปดูได้เลยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับร่างกายแข็งแรงครับเดี๋ยวหนาวหนาวเดี๋ยวอุ่นๆอ่าเนี่ยบ้านเราก็ ถือว่าจำที่สุดแล้วครับเพราะว่าดูจากแผนที่โลกนะครับอยู่กึ่งกลางของโลกก็ทำให้เราได้เปรียบในเชิง ทรัพยากรเอ่ยอากาศเอ่ยแล้วก็ สิ่งต่างๆนานาเอ่ยหนาวเราก็ไม่หนาวมากเท่าไหร่หรอกถ้าเทียบกับเกาหลีใต้อย่างเงี้ยโอ้โหเทียบกับจีนอย่างเงี้ยตรงนั้นหนาวสุดๆละ หนาวที่สุดในโลกละอยู่แถวๆนั้น ดังนั้น ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำร่ำรวยๆมีเงินมีทองใช้เช่นเดิมนะครับนะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ